สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาน้องหนูมาเล่น sledding. Are you excited?
Yes, so excited!
ค่ะ ก็พากันมาเล่น sled กัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะสนุกแค่ไหน
Oh my God, just in case we starve to death.
Hi doggy doggy. Hello. Hi.
First time for sled.
วันนี้จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
เดี๋ยวไปลองนั่งแบบ
ดึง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  Hi Paul. นี่อุปกรณ์ของเรา เล่นถลายกันจากข้างบนลงมานะคะขวา Yeah. <laughs> She didn't think that you speak Thai.
Oh, yeah.
<laughs> ตัวโตกว่าหนูอีกอะพลอย
Do you want to take a picture? Okay, let's sit down.
ไหน
Sit down.
Look at it, it's so cute. <laughs> Cute dog.
Dad! Where's my dad? That's not my dad.
Not.
Well, enjoy sledding.
Oh, kissing. <laughs> Hi.
Dirt was tired.
ยังไม่ทันได้เล่นเลยบ่นกันแล้วครับน้องพลอยว่าไงลูก เหนื่อยละ
ของทุกคนได้แบบนั้นนะ
Go go go.
ทำไมนอนลงมาล่ะคะ
หน้าชาปากชาหมดเลย
หิมะเต็มหน้าเลย เขานั่งถลายลงมา นอนลงมา ห้าวหลาย ไม่ต้องเลี้ยวมาทางนี้เลย You did good job. Woohoo! Three, go.
There she goes. Go, go, go. <laughs> Whoa.
Woohoo! I did it! My butt!
You're stuck. She's stuck. Get up. I'm filming this. Get up. <laughs> Oh, yeah, you made it. It's going to be good.
Woohoo!
Oh. Did you get video coming?
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ถือโทรศัพท์แม่ลงมาไหม
ทำไมคะ เดี๋ยวมันปากแข็งหรือมันเมาวะ
กินโค้ก ถือโทรศัพท์แม่ลงมาไหมอุ้ยปากแข็งจริงอ่ะ โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย เอาไหม
แม่เมาเปล่าพลอย
ไปเดี๋ยวจะไปถือไปด้วยกันแต่แม่ลงด้วยไอ้นี่
พลอยไม่เข้าใจพ่อพลอยไม่เข้าใจแม่พูดเลยอ่ะ
ห่วงยาง ถืออย่างนี้ไงถืออย่างนี้ไง
แม่ปากแข็งแล้ว
โอเค
Chloe and Connie on the tube. Here we go. And a dog. <laughs> And a dog. Run, dog, run. Yeah. Woo! Good video. They got their own video. <laughs>
รอบสุดท้ายนะคะ จะ5 โมงแล้วจะมืดแล้ว มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จะหัวทิ่มกันหรือเปล่า Are you ready? One, two, three. มาแล้ว จ้า หมา
Connie.
หมาวิ่งไล่ตาม
That dog got run over.
Good. โอเค
Good.
มันเด้ง
จบแล้วนะคะกับทริปนี้
Good. Quit while we're ahead.
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
หายห่าว
ขอดูอีกหนึ่งวัน
จริงๆก็อยากเล่นอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ไหวแล้ว
ปาก
พลอยขออีกหนึ่งครั้งได้ไหมครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายขออีกครั้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
Only you, only you, are you sure? <laughs> ขออีกรอบ หนึ่ง
One more one time but
She wants what?
more one time.
She want one more time.
That's it.
Good job.
Do that? I don't understand.
Good job.
Daddy.
กลับแล้วนะคะ5 โมงแล้ว เป็นไง สนุกไหม
Very funny. Thank you, say take me come.
พลอย เป็นไงลูก โอ้ยหมวกหมวกหมวก เล่นยันเพลียลากกันกลับนะคะ
God, I want to find glove is a strong God.
Good job. เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นน่ะ ดูหัว หัวไถมาอันนี้หมวกหนู หัวไถกับหิมะมาตลอดทางเลย <laughs> โอเค
ไปแล้วเด้อ
Fun Fun.
We did it. We did it.
<laughs>
It was fun.
Yeah. Woo.
No bones were broken. Yeah, anytime we leave sledding with nothing hurt, we're good.
<laughs> Yes. ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นั่นคือบรรลุจุดเป้าหมาย <laughs> โอเค What is that?
See you tomorrow.
<laughs> See you next time. Bye.